สวัสดีค่ะ ราคาทองวันนี้ 4 พฤศจิกายน 67 ร่วงลงแรงรีบตัดสินใจเทียบราคาปิดเมื่อวานนี้ สมาคมค้าทองคำเผยราคาทองวันนี้ร่วงลงแรงรีบตัดสินใจ เทียบราคาสุดท้ายของเมื่อวานนี้ โดยทองรูปพรรณขายออกบาทละ 44,400 บาท ราคาทองคำประจำวันที่ 4 พฤศจิกายน 2567 ปรับลดลง 200 บาท เปรียบเทียบกับราคาสุดท้ายของเมื่อวานนี้ โดยทองรูปพรรณขายออกที่บาทละ 44,400 บาท ตามข้อมูลล่าสุดจากเว็บไซต์ของสมาคมค้าทองคำเมื่อเวลา 9:02 น.ที่ผ่านมา ทองคำแท่งในประเทศราคารับซื้ออยู่ที่บาทละ 43,800 บาท ขายออกบาทละ 43,900 บาท ตามประกาศครั้งที่ 1 สำหรับทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้ออยู่ที่บาทละ 43,008 บาท 92 สตางค์ และมีราคาขายออกที่ 44,400 บาท ส่วนราคาทองคำโลกหรือโกลด์สปอตอยู่ที่ 2,740.50 เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ สรุปราคาทองวันนี้ 4 พฤศจิกายน 2567 ประกาศครั้งที่ 1 ทองแท่งรับซื้อบาทละ 43,800 บาท ขายออกบาทละ 43,900 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 43,008.92 บาท ขายออกบาทละ 44,400 บาท ขอบคุณข่าวสดค่ะ